สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลุ้นเชียร์ฟุตบอลยุโรปเหมือนเดิมนะครับ ค่ำคืนวันพฤหัสมี สอง ถ้วย ยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ว่าวันนี้เราไปเกมระหว่างบาเซิลกับแอสตันวิลล่าในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกก็ถือว่าเป็น สอง ทีมใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ของอังกฤษนะครับ เพราะว่าวิลล่าเองช่วงหลังๆนี่ฟอร์มดีมาก ก่อนอื่นเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลแล้วก็สอบถามทัศนะเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ เช็คความพร้อมคร่าวๆนะครับ บาเซิลทีมอันดับ สาม จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าก็เป็นทีมอันดับ สาม จากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นกันนะครับ บาเซิลฟอร์มหลังเนี่ยบุกไปชนะวินเทอร์ทู สองหนึ่ง แต่ ห้า เกมหลังสุดผลงานเริ่มแผ่ว แล้วก็ไม่ได้เป็นทีมนำจ่าฝูงแล้วนะครับ ก็ชนะแค่ สอง เกม แล้วก็เป็นการชนะ สอง เกมล่าสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนวิลล่าทุกถ้วยทุกรายการนะครับโอ้โหฟอร์มดีจริงๆครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูโรปาลีกชนะรวด ผมตัดแค่ ห้า เกมพอนะครับ ชนะแบบชนะมาสวยๆเลยนะล่าสุดก็ชนะทางด้านอาร์เซนอลมา สองหนึ่ง คู่นี้เคยเจอกันย้อนไปเมื่อ สองพันหนึ่ง เป็นศึกฟุตบอลอินเตอร์โตโต้คัพ สอง เกมนะครับ เล่นที่บาเซิลเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เล่นที่วิลล่า วิลล่าชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ถ้ามองชื่อชั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าดีกว่าเยอะนะครับ อูไนเอมรี่ก็เป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นฟุตบอลถ้วย แล้วก็เป็นรายการยุโรปถ้วยรองยูโรปาลีกหรือยูฟ่าคัพเนี่ยเป็นของชอบเลยอ่ะบาเซิลวันนี้ยังมีเสือเฒ่าอย่างเซอร์ดานชากิรี่นะครับ จะเล่นเกมรุกร่วมกับทางด้านอักโบนิโฟนะครับอ่ะชากิรี่ก็เป็นอดีตเด็กเด็กเก่าของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือได้เปรียบการเล่นในบ้านนะ แต่ถ้าเอานักเตะมาวัดกันระบบทีมก็ต้องมองว่าอูไนเอมรี่ทีมดีกว่า ส่วนการจัดทัพเนี่ยอาจจะมีการ rotation นักเตะเนี่ยอยู่กันแทบจะครบเลยสำหรับทางด้านเกมรุกนะครับอ่ะวันนี้นะถ้าจะมีการ rotation ก็จะมีดอนเดลมาเล่นโอลีวัตกินบูเอนเดีย จอห์นแม็กกินเจดอนซานโชนะตรงกลางก็จะมียูริเชอร์มันมีทางด้านโบกาเด้เกมรับ ถ้าเป็นตัวหลักก็เอสลี่คอนซ่าแต่ถ้าวันนี้จะมี rotation ก็จะมีเรนเดเลฟมีเปาตอเรสนะแบ็คขวาซ้ายแมตติแคท ลูกดีหรือเป็นเอียนมาเซนก็ได้ ประตูก็เป็นเอมี่มาร์ติเนสนะครับอ่ะคู่นี้ผมมองบอลกำลังร้อนแรงของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับ ยิ่งเล่นยิ่งดีโดยเฉพาะในเกมฟุตบอลถ้วยฟุตบอลยุโรปแบบเนี้ยบาเซิลก็เชื่อว่าไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของวิลล่าอยู่นะครับ ถ้าอูไนเอมรี่ไปแบบเน้นๆนะครับอ่าไม่ไม่จัดตัวแบบติดประมาทหรือถ้าเน้นเหมือนเกมที่เจอกับทางด้านอาร์เซนอลเชื่อว่าวันเนี้ยทางด้าน แอสตันวิลล่าน่าจะชนะทางด้าน น่าจะชนะทางด้านบาเซิลเพราะว่าวิลล่าเนี่ยอยู่ในโซนบนนะครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่ สิบสอง แต้มถ้าชนะเกมนี้โอกาสที่จะติด หนึ่ง ใน แปด เข้ารอบอัตโนมัติถือว่าสูงมาก เพราะว่าวิลล่าเป็นทีมเต็งหนึ่งในยูโรปาลีกนะครับอ่าคู่นี้เชียร์ทีมเยือนวิลล่า ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ เกมระหว่างโอลิมปิกลียงกับทางด้านโกเฮดอีเกิลคู่นี้ชอบโอลิมปิกลียงครับอ่ะเล่นในบ้านน่าจะดุดันกว่า วันนี้เชื่อว่าสกอร์แรกมาเร็วลียงน่าจะยำใส่โกเฮดอีเกิลสองลูกน่าจะยิงถึงนะครับสองคู่ค่ำคืนวันพฤหัสในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเอกมะขามชี้ชัดฟันธงนะครับ ชอบแอสตันวิลล่ากับโอลิมปิกลียงนะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ